สวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เบิ่งปาล์มสูงนะครับผม สูงคักอีหลีครับผม กะประมาณ ใส่เก้ากับเจ็ดเครื่องนะครับปาล์มแปลง จังที่พอดีครับแต่ว่าเก้าหกนี่ ถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เก้าเก้ากับเจ็ดเครื่องก็ บ่ถึงหลายต้นครับผม สูงครับอยู่เลย ไปแล้วครับเที่ยวนึงครับผม นี่เหลืออีกประมาณสามสิบลาย เกือบเกือบตันครับผมเหลืออยู่ ใส่เที่ยวเดียวว่าเบิดครับ ครับพื้นก็ถือว่าโอเคครับผม แต่ข้างเทิงกับบ่หกปานใดครับ พอตัดได้